กาแฟหลักสิบแล้วตัวกาแฟไปนะ action ด้วยน่ะ
อ่ะ action
วิว
Good morning นะครับทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สี่ ของเดือนมกราคมนะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆในทาง YouTube Channel ในช่อง PAITANGDAI นะครับ วันนี้น้องต่อจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยวคาเฟ่ที่อยู่สูงที่สุดของจังหวัดแพร่ ผมก็เลยถือโอกาสวันนี้พาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเที่ยวกันที่หมู่บ้านของบ้านห้วยโรงนะครับ อยู่อยู่ในส่วนของอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะครับ ความสูงนี้จะอยู่ระดับน้ำทะเลอยู่ที่ หนึ่งพัน กว่าเมตรนะครับทุกคนเราไปสั่งกาแฟก่อน แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูตรงส่วนของวิวทิวทัศน์ของร้านโอโซนที่มีความสูงที่สุดในส่วนของอำเภอร้องกวางเลยครับทุกคนไป ขึ้นตรงนี้ไงเจ้
สไตล์บ้านๆทานกินข้าวโซย
ตรงนี้ก็สา ก่อนจะขึ้นร้านเราต้องถอดรองเท้านะครับทุกคน
นี่กรุณาถอดรองเท้า
อากาศเย็นสบายมากเลยอ่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณของทางร้านกาแฟโอโซนนะครับทุกคน เข้ามาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเจอตรงห้องโถงรับรองเลย
น้ำเมียวไปขาย จ้า
อันนี้ก็จะเป็นเมนูของร้านโอโซนที่เขามีไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วก็มานั่งทานข้าวกันตรงนี้นะครับ ป้าสั่งกาแฟก่อน
อีฟงานได้เลยครับ
อ๋อ
มีเมนูแนะนำหน่อยไหมครับพี่
เมนูนะครับ
เมนูแนะนำมีอะไรบ้างครับทางร้าน
เมนูเกี่ยวกับกาแฟหรือเปล่าครับหรืออาหารถ้ากาแฟก็อเมริกาโน่ครับอ่าฮะแล้วก็เอสเปรสโซ่ลาเต้อะไรพวกนี้อร่อยครับแล้วก็มีอเมริกาโน่
กาแฟใช่ อ๋อ
orange นะฮะ
เรียกว่าเป็นกาแฟเป็นสูตรของทางร้านเลยที่แบบโอโซนคาเฟ่แบบ
อ๋อ
อะไรอย่างนี้ไม่มีไม่ใช่นะ
อ่าเดี๋ยว
เดี๋ยวรอโอกาสหน้าเนาะ
เอาโอกาสหน้ามาอีกรอบนะครับผม
<laughs> งั้นขอน้องขอเป็น เอสเปรสโซ่เย็นหวานห้าสิบหนึ่งแก้วละ
ได้ครับผมเ
ไป
เชียร์อะไร
อสเปรสโซ่นะครับ
พี่ครับเปิดมาเมินหรือยังร้านนี้ครับ
อันนี้เปิดมาได้ วันที่ห้าธันวาที่ผ่านมาเนี่ยครับประมาณยี่สิบกว่าวัน ครับ
มาถึงเดือนเตื้อ
อ่าอีกอีกสามวันนี้ก็ครบเดือนแล้วครับ
ทุกคนครับ
ครับ
วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของทางร้านโอโซนนะครับ เพราะว่าทางร้านที่นี่เขาเพิ่งเปิดวันที่สี่ของเดือนธันวาคมนี่เองครับทุกคน ถือว่าเรามา birth Happy Birthday ห้าห้าเนาะห้าธันวา ถือว่าเรามา Happy Birthday ล่วงหน้ากันก่อนแล้วกันนะ
เอสเปรสโซ่เย็นหวานยี่สิบห้าดีกว่าเมื่อกี้ตัวเองเอาหวานเท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบหรอ หวานห้าสิบด้วยก็ได้
เพิ่มอีกแก้วหนึ่งใช่ไหม
เอาเอสเปรสโซ่เย็นหวานห้าสิบอีกแก้วหนึ่ง
ได้ครับ
จ้า สแกนได้ไหมคะ
ตรงไหนก็ตีเปลี่ยนวิวสวยๆของข้างล่างนะครับปี
วิวสวยๆจะเป็นวิวด้านด้านติดลานเลยครับอันนั้นจะเป็นวิวเห็นภูเขา ที่ผู้คนมารีวิวกันนะครับ
เรา เราสามารถถือกาแฟและกับข้าวนี่ไปนั่งกินกับคุณได้เลยเนาะ
ได้เลยครับผมแล้วทีเนี้ยพอดีวันนี้คือคือคนสวนเปิ่นเปิ่นดูแลสนามหญ้าก่อนอาจจะเก็บเก้าอี้มาหมดแล้วทีเนี้ยอ่าลูกค้ามาก็สามารถเอาไปวางแล้วก็นั่งได้เลยครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มารอกาแฟก่อนหลังจากที่เราได้กาแฟแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของวิวทิวทัศน์ของร้านโอโซนที่อยู่ตรงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมไปเดี๋ยวเรารอรอกาแฟกันก่อนนะครับ ขอต้อนรับสมาชิกของเราสมาชิกใหม่ สวัสดีครับน้องบีเจนะครับ ชี้ช่องหน่อยนี่ช่องนี้ช่องนี้ครับ <laughs> พี่โตโต้ สิงโต สวัสดีครับชี้ช่องหน่อย ติดตามพี่โตโต้ได้นะครับทางช่องทางช่องนี้นะครับทุกคน
ชี้ยังไง
เนี่ยชี้ชนะ นี่พี่สาวของเราเองนะครับพี่จอยนรัญญาเนาะ งั้นตอนนี้เราเข้ามารอกาแฟก่อนนะครับระหว่างรอกาแฟเนี้ย มาต้อนรับสมาชิกของเราอีกท่านหนึ่งนะครับทุกคน ใช่ไหมน้องเนยสดค่ะ พี่ส้มสวยเชีย
สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ
ช่องนี้ค่ะโอเค
มีช่องกันทุกคนเลยเหรอคะ
เป็นไงบ้างคะไหนเล่าสิ
สวัสดีค่ะทุกคน
เมื่อคืนแห้งเหรอ
ไม่ได้แฮงเลยค่ะ กินนิดเดียว
ตาฟอ ไหวไหม และที่สำคัญนะครับทางร้านโอโซนนี้เขาทำการผลิตเม็ดกาแฟเองนะครับเขาไม่ได้ซื้อจากแบรนด์อื่นๆเลยทำการผลิตคั่วเก็บแล้วก็ปลูกเองด้วยด้วยฝีมือของเขาเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชิมเมนูกาแฟของทางร้านโอโซนนะครับว่าจะมีความอร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกคนไป ไป เดี๋ยวเราเอาเก้าอี้ไปนั่งก่อนเอาโต๊ะไปนั่งด้วยไหม อ่ะหิ้วไปก่อนเลยก็ได้สองอันสามอัน เสียงพี่ไม่แม่งเงียบอย่างนี้วะ วิวสวยมาก เพื่อนๆพร้อมจะดูวิวแล้วยังครับผมนับห้าสี่สามสองหนึ่งแชร์ วิวสวยมากทุกคน อันนี้คือจุดชมวิวที่สูงที่สุดของอำเภอร้องกวางทุกคน สวยมาก แล้วก็กางกันตรงนี้เลยใช่ไหมเดฟฟี่ เก่งมากเลยครับ น้องวีเจครับ
เหมือนที่ล่ามอ่ะ
เก่งมากเลยนะเนี่ย
เอ้ยสองอะไรเงี้ย
ครับ อีกอันหนึ่งนะครับ
เออนี่การนั่นอยู่ ไม่เหมือนกับอีบ้านเรา
โอ้โห
ตัวตัวนั้นกระเป๋าเธอ
วิวสวยจริงๆ สวยมาก ขึ้นมาจุดนี้อากาศค่อนข้างที่จะ หนาว หนาวแล้วก็เย็นสบายนะทุกคน ก็จะไม่ถึงขั้นถึงว่าร้อนนะครับ อุณหภูมิที่นี่น่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ องศาน่าจะได้ครับ ส่วนมากชาวบ้านที่นี่เขาจะทำอาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรนะ เขาจะทำการปลูกข้าวโพดตามไร่ภูเขาที่เป็นภูเขาหัวโล้นตรงนู้นนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะมาครับ ชาวบ้านเขาทำการปลูกข้าวโพดกันตรง นู้นนะครับ ทุกคนเห็นไหม มันจะเป็นภูเขาหัวโล้นนะครับ เขาจะทำข้าวโพดกันเต็มภูเขาเลยครับ เพราะว่ามันเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่นะ แต่ตอนนี้ครับเป็นฤดูหนาวเนาะ มันเป็นฤดูมันเป็นไม่ใช่ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอะครับ เราก็จะเห็นสีเขียวๆเต็มภูเขาเลยครับทุกคน นี่ สวยมาก บาริต้าสาวของเรา นี่เมนูอะไรเจ้
เป็นฟราย
เฟรนช์ฟรายแล้วก็เอ้ยเอสเปรสโซ่เย็นเหรอ
เอสโซเย็นจ้า
ทำไมแก้วน่ารักจังเลย แก้วโอโซน
เนาะ
ไหนโชว์แก้วมาดูให้ดูหน่อย แก้วน่ารักมาก ยินดีต้อนรับบาริต้าสาวของเรา แก้วสวยมากพี่โต เดี๋ยวพอ
ไม่ได้ของฟัง
ทุกคนกาแฟร้านโอโซนอร่อยมาก ไม่คิดเลยว่าจะอยู่สูงขนาดนี้แล้วกาแฟอร่อย
โอ้ย
ที่จริงแล้วโอโซน
อร่อยดีเนาะเข้มข้น
ร้านโอโซนเนี่ยเขาจะผลิตกาแฟเองนะเจ้ ในการที่เรากินตรงนี้เขาจะทำการคั่ว หมักแล้วก็ปลูกเองด้วยซ้ำนะที่เนี่ยครับ
ไหนตรงไหนสวนกาแฟอ่ะ
เจมาขยับมานะ
นี่ไงต้นกาแฟเต็มเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ยเธอ แม่นั่งกินเนี่ย
ข้าวมา
เนี่ย
เพื่อนเพื่อนไม่แย่งหรอก
เออ
แล้วก็น่ากินไหมอยากรู้เฉยๆ
ข้าว
โอ้ my god
อืม
อืม
พอ
มีความอร่อยมีความอร่อยอยู่นะ
เอาน้ำนิดนึง
ขอไม่ไล่ดูอีกโอ๊ย
ทางร้านเขาก็จะมีเมนูกับข้าวให้เราได้สั่งด้วยครับทุกคน
โอ๊ย
อันนี้เป็นเมนูข้าว
กินพิซซ่าไหมทุกคน
ยากก็
ได้
คะน้าหมูหมักนะครับ
อยากกอ
ยากยาก หน้าอย่างมันมีหน้าอย่างหรอ
ไม่รู้อะ
เอาถ่ายรูป
อืม
อยากกอ
เอาไว้เอียน
พิซซ่าเหรอ
อืม
ป่ะ
มันจะได้บอลเรียนนะมันจะได้มี
เขาโทรสั่งได้ไหมขี้เกียจเดินไปตรงนู้นนะ
เออเนาะข้านเตียวไปไก่เหรอ
คือขอมาส่งได้ก่อน
ได้
ได้กันเนาะ
เวลาเขาเดินไปสั่ง
เดี๋ยวให้น้องวีเจไปซื้อให้เราไป
จำไปข้างข้าง
พี่เจไปสั่งพิซซ่าไป
เอาให้เรา
ไปได้ไหม
<laughs> มันยากมากสำหรับดิฉันนะคุณ
โอ้ยเจ๊ธรรมชาติไม่ไม่ยากไม่ยาก
ได้กาแฟภายในห้านาทีหมดแล้วเนี่ยทุกคน อร่อยจริงๆร้านนี้กาแฟถือว่าเอสเปรสโซ่เย็นถือว่าเป็นรสชาติที่กลางๆแล้วก็เป็นรสชาติที่ผมชอบเลยทีเดียวนะครับ
แต่มันจะดิบบ่ได้เนาะเพราะว่า
ประมาณนี้เลยรสชาติอร่อย อืม นอกจากร้านร้านโอโซนจะมีกาแฟแล้วนะครับ ก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มก็คือข้าวอาหารตามสั่งพิซซ่าแล้วก็พวกยำแล้วก็ส้มตำอะครับ
กับแก้มต่าง
เอ่อกับแก้มต่างๆเนาะแล้วท่านไหนที่ยังไม่ได้ทานข้าวก็สามารถมาสั่งอาหารของร้านโอโซนทานได้เลยนะครับ ในการทานอาหารเราก็สามารถมาทานตรงที่เป็นจุดชมวิวของทางร้านแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ เขาก็จะมีโต๊ะให้เรา บริการให้เราเนาะแล้วก็มีเก้าอี้ครับ Action
ว่าได
กาแฟหลักสิบ
อันนี้กล้องเจ๊เหรอ
กองเจ
เอาไหมเอาไหม ใช่กาแฟหลักสิบแล้วตัวกาแฟนไปนะ action ด้วยน่ะ
อ่ะ Action
วิว <laughs> ขอโทษเอาไหม
เออ
action action คนเดียวเลยนะ
Action
กาแฟหลักสิบ
ส่วนวิวอะหลักล้าน ชะดา ไปสั่งอะไรมากินครับ
ๆที่จ่ายมาหมดแล้วจะมาเนาะ
ทอดหมู
ข้าวผัดหมูเหรอครับเดี๋ยวขอดูเมนูข้าวผัดหมูหน่อยซิว่าหน้าตาเป็นยังไง
แล้วเค้กอะไรในตู้ก็ไม่มีน่ากินกว่าเขาสั่ง
ว้าว
ก็ไม่ได้
น่ากินมากเลยน้องวีเจ พออิ่มไหมครับเนี่ย
ตู้กระว่างนะใช่
อิ่ม
อิ่มก็
คือเค้กเยอะมาก ดู
เขาอาจจะยังบ่ได้พร้อมเตีย
อุ้ย เล่าขวัญ
เล่าขวัญนะครับเจ้าของร้านดูอยู่นะ
เจ้าของเจ้าของร้านเจ้าของร้านรอดูอยู่
คุณตัดด้วยนะคะ อย่ามาเล่าขวัญ
เล่าขวัญนะคะ
อ๋อ
อันนี้เป็นคำแนะนำก็แล้วกันนะคะ
ได้
ถือว่าเป็นคำแนะนำก็แล้วกัน
เราข้ามเขาลูกนี้ไปเราก็จะเจอจังหวัดน่านนะครับ ประมาณอีกสี่สิบกิโลเมตรครับทุกคน ไปฝั่งนู้นเลยครับ สรุปว่าวันนี้เราก็มา
เจ๊ใหญ่นั่งตรงค่ะกล้องก็สวยมากเลยอะไรนะไอโฟนสิบหกอ่ะ
ดื่มกาแฟกันถือว่าเป็นรสชาติที่อร่อยเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เราก็มาดูวิวธรรมชาติที่ความความสวยงามของจังหวัดแพร่นะครับ
เดี๋ยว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 นะ
ยังไงก็เราก็จะปิดคลิป กันตรงนี้เลย
เออได้ได้ไม่เห็นพุงไม่เห็นพุงอย่างนั้นแหละ
อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดูกันใหม่ในคลิปหน้า ผมจะพาเพื่อน
เออได้ใช่ไงได้
ไปเที่ยวที่ไหน ส่วน
มองมองขึ้นไปพรม
คลิปนี้นะเสียงแหบมากทุกคนขอโทษทีนะครับ คือเสียงแหบมากน่าจะเป็นหวัดนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
อย่าแบบรักษาสูญอากาศ
บ๊ายบาย
เจ๊ เจ๊
อืม